รักเปล่า
รัก
มาไหม
รัก
ลา
อืม
จะทำอีกไหม
ไม่ทำแล้ว
อ่าจะโกหกอีกไหม
ไม่
คิดว่าถึงเสียใจไหม
เสียใจ
หืม มึงรอมาตั้งสามคืนนะ จะทำอีกไหมเนี่ย
ไม่ทำ
จริง
อืม
คราวหลังก็อยาก โกหกอีกนะ
อืม
โอเคป่ะ
อืม
สัญญาก่อน สัญญาว่า
จะไม่โกหก
อะไรอีก
ไปไหนจะบอก
อะไรอีก อะไรอีกอะ
ไม่รู้
หืมรักไหม